ไปยัง สวัสดีค่ะ大家好欢迎大家来收看 M 老师今天我们学大概อะไรเอ่ย自我介绍นะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนเกี่ยวกับการแนะนำตัวง่ายๆในภาษาจีนกันนะคะเด็กๆ ก็คือ自我介绍นะคะ自我介绍ก็คือการแนะนำตัวเราเองนะคะจะมาดูอันที่หนึ่งกันนะคะ อันแรกก็คือ大家好大家好ก็แปลว่าสวัสดีค่ะ หรือสวัสดีครับ ทุกๆคนนะคะ หรือจะใช้คำว่าหนีเห่าก็ได้หนีเห่าก็คือแปลว่าสวัสดีนะคะ แต่ค่าสำหรับคำว่าต้าเจียเห่าสามารถว่าสวัสดีได้กับทุกๆคนนะคะ เมื่อเราสวัสดีทุกๆคนแล้วหรือว่าหนีเห่าเรียบร้อยแล้ว ทักทายแล้ว ต่อไปเราจะมาบอกชื่อของเรากันค่ะลำดับที่2ก็คือ我叫แล้วก็ตามด้วยชื่อเราค่ะ เช่น 我叫หลิงหลิงฉันชื่อหลิงหลิง我叫ออมสินฉันชื่อออมสินนะคะหรือ我叫อามฉันชื่ออามนะคะ ก็คือ我แปลว่าฉันเจียวก็คือเป็นว่าเรียกหรือชื่อนะคะแล้วตามด้วยชื่อของเราเองนะคะเมื่อเราบอกชื่อเราแล้วเราก็จะมาดูกันนะคะว่าต่อไปจะเป็นการบอกอะไรนี่คือตัวอย่างนะคะว่า我叫หลิงหลิง อันแรกก็คือบอกไปแล้วเนาะว่าเป็นการทักทายก่อนนะคะว่าต้าเจียหาวหรือหนีหาวนะคะ อันที่สองก็คือ บอกชื่อว่าเราชื่ออะไรนะคะก็คือ我叫แล้วก็ตามด้วยชื่อของเรานะคะเด็กๆต่อไปลำดับที่3นะคะก็คือฉันเป็นคนไทย แล้วเราจะพูดภาษาจีนว่ายังไงเอ่ยก็คือ我是泰国人我是泰国人นะคะ我ก็คือฉัน是ก็คือเป็นหรือแปลว่าเป็นอยู่คือนั่นเองไทกัวไทกัวก็คือประเทศไทย人人นะคะก็แปลว่าคนเมื่อมารวมกันแล้วก็คือ我是泰国人ก็คือฉันเป็นคนไทยนั่นเองนะคะ เมื่อเราบอกว่า ฉันเป็นคนไทยแล้ว เราต่อไปเราก็จะบอกว่าปีนี้เราอายุกี่ปีก็คือ我今年ตามด้วยอายุนะคะตัวเลขเช่นถ้าเด็กๆอายุ6ขวบก็คือ我今年6岁นะคะก็คือปีนี้ฉันอายุ6ขวบหรือถ้าอายุ8ขวบจะพูดว่ายังไงเอ่ยจำได้ไหมคะตัวเลขภาษาจีนว่าอย่างไร เลข8ว่าอะไรคะ ปานะคะปา我今年8岁我今年8岁ก็คือปีนี้ฉันอายุ8ปีแล้วเมื่อเราบอกอายุแล้วนะคะ เราก็ จะนี่คือตัวอย่างนะคะว่า我今年6岁นั่นเองนะคะเด็กๆต่อไปนะคะลำดับต่อไปก็คือเมื่อเราบอกอายุเราแล้วเราก็ จะบอกว่า ฉันยินดีที่ได้รู้จักกับคุณนะคะก็คือ我很高兴认识你我很高兴认识你ก็คือ我ก็คือฉันนะคะ很ก็คือ มาก高兴高兴ก็คือดีใจนะคะ高兴很高兴ก็คือดีใจมากๆเลย认识你ก็คือได้รู้จักกับคุณนะคะ เมื่อรวมกันเป็นประโยคแล้ว我很高兴认识你ก็คือฉันยินดีที่ได้รู้จักกับคุณนะคะ เมื่อวันนี้เราจะเรียนกันแค่ประโยคง่ายๆนะคะ เมื่อเราบอกไปแล้วว่าฉันดีใจได้รู้จักกับคุณนะ ประโยคสุดท้ายของวันนี้นะคะก็คือ再见再见นะคะ再见ก็คือแล้วพบกันใหม่หรือ see you later นะคะ see you later 再见สามารถแปลได้หลายความหมาย เช่น แล้วพบกันใหม่นะครับ หรือนะคะ หรือ再见แปลว่าลาก่อนหรือ goodbye นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทวนอันแรกให้นะคะเด็กๆ อันแรกคือการ อะไรเอ่ย greeting ก็คือทักทาย ก็คือ大家好我是อ๋อ不是ขอโทษทีค่ะ大家好我叫ตามด้วยชื่อเรานะคะเด็กๆ大家好我叫อะไร ชื่ออะไรก็นักเรียนก็พูดชื่อตัวเองไปนะคะ ต่อไป เมื่อเราบอกชื่อแล้วก็คือ ฉันเป็นคนไทยว่ายังไงเอ่ย我是泰国人我是泰国人เมื่อเราบอกว่าเราเป็นคนไทยแล้ว เราจะบอกว่าปีนี้ฉันอายุเท่าไหร่ เราจะว่ายังไงเอ่ย我今年เท่าไหร่เอ่ย七岁七ก็คือ7นะคะ ถ้า8ก็คือ八九ก็คือ9 10ก็คือ十ถ้า11ก็คืออะไรคะ มี10กับ1ว่ายังไงเอ่ย十一十二十三อะไรก็ว่ากันไปนะคะ บอกอายุก็คือ我今年ตามด้วยอายุแล้วจบกับคำว่า岁ที่แปลว่าปีหรือขวบนะคะ เมื่อบอกอายุแล้ว เราก็จะบอกว่าเรายินดีที่ได้รู้จักกับคุณนะครับ หรือนะคะ หรือเราดีใจที่ได้รู้จักกับคุณนะคะ ยินดีที่ได้รู้จัก ดีใจที่ได้รู้จักกับคุณก็คือ我很高兴认识你我很高兴认识你นะคะ แล้วก็ ง่ายๆก็คือต่อไปคือ再见再见แล้วพบกันใหม่นะคะ再见แปลได้ว่าทั้ง goodbye และ see you later นะคะเด็กๆ ส่วนวันนี้ ภาษาจีนนะคะ มีการบ้านให้เด็กๆ แบบการแนะนำอันนี้คือการสรุปการแนะนำตัวแบบง่ายๆ ตามลำดับมาให้นะคะ นักเรียนสามารถจะเอาระหว่างในหัวข้อที่ 3 4 5 สลับกันได้หมดนะคะ แต่การแนะนำตัวคือเราต้องสวัสดีกันก่อนเนาะทักทาย你好หรือ大家好ก่อน แล้วเราก็ต้องบอกว่าตัวเราชื่ออะไร我叫นะคะ我叫ตามด้วยชื่อเรานะคะ ไม่ใช่หนีเจียวนะคะหนีคือคุณ ถ้าเราแนะนำตัวเองก็คือ我นะคะ我叫อะไรว่าไปว่าไป我叫什么什么แล้วก็หรือเราจะเอาว่าอายุเราเท่าไหร่เราก็เอาสลับกันได้นะคะลำดับที่3 4 5สามารถสลับกันได้ หรือเราจะเอาว่าปีนี้เราอายุเท่าไหร่我今年8岁我今年9岁อย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือ我是泰国人我是泰国人ฉันเป็นคนไทยเราก็ต้องบอกนะคะว่าเราเป็นคนประเทศอะไรนั่นเองนะคะ แต่เราส่วนใหญ่เป็นคนไทยกันเนาะ แล้วก็อย่าลืมบอกนะคะว่า我很高兴认识你我很高兴认识你ก็คือฉันดีใจที่ได้รู้จักกับคุณ หรือฉันยินดีที่ได้รู้จักกับคุณ แล้วก็ก่อนเราจะลากันไปนะคะ ในบทสนทนานี้ก็คือตัวสุดท้ายคือ再见再见ก็คือแล้วพบกันใหม่นะคะ หรือแล้วเจอกันใหม่ หรือยังไงเอ่ย ลาก่อนนะคะสำหรับการบ้านให้เด็กๆนะคะ วันนี้เราไม่มีเขียนนะ แต่วันนี้เราชื่อมีให้นักเรียนหรือเด็กๆทุกๆคนนะคะ อัดคลิปวิดีโอสั้นๆ เป็นการแนะนำตัวในภาษาจีนนะคะ ส่งมาทาง ลิงก์ของแต่ละห้องนะคะ ลิงก์กลุ่มไลน์ของแต่ละห้องนะคะ การแนะนำตัวทั้งหมดมี ง่ายๆ อย่างวันนี้ง่ายๆ มีทั้งหมด 6 แบบไม่ใช่ 6 แบบ 6 ประโยคนะคะ ง่ายๆสำหรับเด็กๆ และน้องๆ ที่กำลังหัดเรียนหรือหัดทักทายนะคะ หัดแนะนำตัวแบบง่ายๆ ไม่ต้องยาวมากนะคะ ก็คือแค่ 6 ประโยคนี้ก่อนเนาะ สำหรับวันนี้นะคะ อาจจะ มาไวไปไวเล็กน้อยเนาะ ด้วยสภาพอากาศช่วงนี้ก็ เริ่มมีฝนตกนะคะ有下雨下雨คือฝนตก อยากก็เด็กๆและคุณพ่อคุณแม่นะคะ รักษาสุขภาพด้วยเหินเป่าจงเจอเชิงที อย่าลืมส่งการบ้านนะคะ不要忘记作业发给老师อย่าลืมส่งการบ้านให้老师ด้วยนะคะเด็กๆ练习练习多练习练习ก็คือฝึกพูดฝึกฝึกกันไปจะได้เหินปังเหินปังนะคะ เหินปังจะได้เก่งเก่งสุดยอดไปเลย หัดพูดนะคะ แล้ว อย่าลืมอัดคลิปวิดีโอของน้องๆหรือเด็กๆนะคะ การแนะนำตัวเองง่ายๆ ส่งมาให้เหล่าชื่อนะคะ สำหรับ 老师ลืมบอกไป ของขวัญนะคะ รางวัลสำหรับเด็กๆ ที่เขียนตัวหนังสือสวย 老师ส่งไปให้หมดแล้วนะคะ จะมีบางส่วนนักเรียนบางท่านนะคะ บางคนที่ขอมารับเมื่อเปิดเทอมเนาะ เก็บไว้ให้แล้วนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าไม่ได้ แต่สำหรับของไลฟ์วันนี้ ก็เดี๋ยวจะคัดกันอีกทีนะคะว่าใครอัดคลิปวิดีโอการแนะนำตัวเอง 介绍我的自己很好棒 ก็老师ก็จะมีของขวัญให้นะคะ ของขวัญเล็กๆ น้อยๆ 有อะไรดีนะ 有的东西给你们的นะคะ ก็จะมี小的礼物 ก็คือมีของขวัญเล็กๆ น้อยๆ จาก老师ให้นะคะ ยังไงเด็กๆ ก็ฝึกอัดออกเสียงได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้มาไวไปไว เพราะอากาศไม่ค่อยดี 身体不太好 อย่าลืม 请你的保重的身体นะคะ อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ เด็กๆ และผู้ปกครองทุกๆ ท่าน สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ 再见，大家好。